การกำจัดเพลี้ยแป้งและมดต้องกำจัดยังไงเพื่อให้หายไปจากต้นผลไม้เราอย่างสิ้นซากวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของมดแดงนะครับกับเพลี้ยแป้งใน ผลน้อยหน่านะครับว่าการที่เราพบมดแดงนะครับและเพลี้ยแป้งบนผลน้อยหน่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง บางทีนะครับเราก็จะเจอในเรื่องของมดแดงไฟนะครับมดส้มมดดำ มันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลยแล้วการแก้ไขนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองวิธีเพื่อแก้ไขทำให้ เพลี้ยแป้งและมดมันหมดไปจากต้นนะครับอันนี้เราพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นมดเขาเรียกผมเรียกว่าเป็นมดส้มเล็กแล้วกันนะครับมันเป็น มดที่เขาแบบ เหมือนกับว่าเอาไปทำไข่มดแดงครับแต่ตัวนี้จะไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นมดส้มเล็กนะครับที่จะทำรังอยู่ในดินนะครับ มันจะไม่เหมือนมดมดส้มตัวใหญ่ที่ทำรังโดยการใช้ใบไม้เอามาทำรังครับตัวนี้เองเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า คอยขับเคลื่อนนะครับคอยขับเคลื่อนในการที่จะเอาเพลี้ยแป้งเนี่ยไปไว้ตามจุดต่างๆในผลน้อยหน่า คือเพลี้ยแป้งเองเนี่ยมันไม่ได้สร้างแค่ ให้ผลน้อยหน่าเสียหายนะครับ มันยังสร้างให้ใบน้อยหน่าเราเนี่ยเกิดราดำ แล้วใบน้อยหน่าเนี่ยก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้โดยถ้าใบน้อยหน่าปกติก็คือจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเป็นสีเขียวแบบนี้ปกติแต่พอเราโดน เพลี้ยแป้งเนี่ยมันถ่ายมูลลงมาเนี่ยมันก็จะเป็น ราดำนะครับทำให้ใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วใบเนี่ยก็จะร่วงหล่นทำให้ต้นเนี่ยมันโทรมนะครับ โดยเพลี้ยแป้งเองนะครับถ้าเรามาดูพฤติกรรมเขาอันนี้จะได้เห็นได้ชัดเนาะเพราะว่าการกำจัดนะครับต้องกำจัดอย่างถูกวิธีและกำจัดที่ถูกต้องนะครับ บางครั้งเราจะเห็นว่าหลาย วิธีการที่เขานำมาบอกกันใน YouTube เนี่ยคือ เราต้องรู้ก่อนว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยมันออกลูกหรือมันมี ตัวเล็กๆเนี่ยเวลามันอยู่ในผลน้อยหน่าเนี่ย เท่าที่ตาเราเห็นนี่ก็คือประมาณสักหนึ่งมิล ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรตัวมันนะครับ แต่มันยังมีตัวเล็กๆที่เป็นไข่อยู่ตามลูกมันอีกนะครับ จำนวนมาก โดยการกำจัดนะครับเพื่อให้ เพลี้ยแป้งพวกนี้มันสูญสิ้นหรือว่ามันหมดไปจากลูกน้อยหน่าลูกฝรั่งหรือผลไม้ที่เราเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะกำจัดยากสุดคือน้อยหน่าเพราะว่ามันมีซอกนะครับ การที่ไม่ว่าจะนำสมุนไพรหรือสาร กำจัดเนี่ยเอามาฉีดพ่นนะครับ เราจะต้องฉีดให้ชุ่มให้ทั่วผลนะครับ จะทำให้เพลี้ยแป้งเนี่ย ที่มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยให้เห็นเห็นว่านี่คือตัวเล็กๆไข่มันนะครับ หนึ่งตัวจะมีลูกเป็น หนึ่งพัน ตัวเลยนะครับต่อต่อมันหนึ่งแม่นะครับต่อเพลี้ยแป้งหนึ่งแม่เนี่ย การกำจัด ต้องกำจัดให้หมดนะครับทั้ง ตัวสาเหตุนะครับและ ตัวที่ทำให้เพลี้ยแป้งเนี่ย เคลื่อนที่ไปอยู่ตามจุดต่างๆของต้นไม้ก็คือมดนะครับการกำจัดจะต้องทำดังนี้ก็คือเพลี้ยแป้งเองนะครับ ให้ใช้สาร กลุ่มอะมิดาคลอพิดนะครับ เป็นชื่อสารนะครับอะมิดาคลอพิดหรืออิมิดา มีพิดนะครับแล้วก็อะซิทามิพิดเนี่ยสามารถพ่นได้นะครับแล้วก็จะมีสารอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้นะครับเป็นของอาจารย์สุเทพก็คือผมจะใช้แนวทางของอาจารย์สุเทพเนี่ย เอามากำจัดนะครับโดยรายละเอียดเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ของวิดีโอนะครับการกำจัดต้องกำจัดให้ถูกต้องไม่งั้นนะครับมันจะแพร่จำนวนจะเห็นว่า มันเยอะมากแล้วถ้าเราทำให้มันไปแพร่จำนวนเนี่ยคือ มันก็จะไปอยู่ผลไม้เราเนี่ยหลากหลายหลายอย่างมันจะขึ้นไปหมดเลยเซียนท้อผมก็ขึ้นนะครับ เนี่ยจะเห็นว่านี้ตัวตัวใหญ่ๆจะอยู่รอบนอกนะครับแล้วตัวเล็กๆจะอยู่ในซอก การกำจัดจะต้องกำจัดให้หมดให้สิ้นนะครับก็คือฉีดให้มันชุ่มลูกหรือทำใจ สำหรับลูกนี้ก็คือว่าถ้าคนไม่อยากใช้สารเคมีคือต้องตัดใจครับก็คือตัด แล้วเอาไปเผาเลยนะครับ ระหว่างที่จะเอาไปเผาเนี่ยก็เอาถุงห่อหุ้มไปนะครับอย่าให้มันไปตกในพื้นสวนนะครับ ส่วนการกำจัดมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมได้มีการพ่นสารกำจัดไปแล้วนะครับแล้วก็แนวทางในการที่จะป้องกันไม่ให้มดเนี่ย มันขึ้นไปอยู่นะครับ การที่จะไม่ให้มดเนี่ยไปเคลื่อนย้ายเพลี้ยแป้งนะครับเราจะต้องทำโคนให้โล่งนะครับไม่ให้มีต้นที่ สามารถที่จะเดินไปหากันได้ ให้เป็นต้นเดียวๆนะครับแล้วก็จะมีสารที่จะแนะนำในการป้องกันกำจัดนะครับ ก็ในส่วนของสารตัวนี้ก็ย้ำกันนะครับก็ใช้เป็นพวกอะมิดาคลอพิดอะซีทามิพิดนะครับอะบาเมกตินก็ใช้ได้คาร์บาริลแปดสิบห้าก็พ่นได้นะครับ สามารถกำจัดได้แต่เน้นว่าถ้ากำจัดเพลี้ยแป้งให้จบให้สิ้นซากเนี่ยคือต้องฉีดพ่น ผลให้ชุ่มนะครับแล้วมันจะจบนะครับเพราะว่าน้อยหน่าเรามันมีซอกมีมุมนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ผมพ่นกำจัดไว้แล้วนะครับ จะมีลักษณะอย่างไงนะครับ อันนี้จะมาดูนะครับว่านี่ก็คือต้นที่ผมได้มีการมาพ่นกำจัดไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยพอผมพ่นให้ชุ่มนะครับ มันก็จะหายไปจากซอก ตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีตัวแห้งๆติดอยู่คราวนี้ฝนมันตกมามันก็ชำระล้างออกไปนะครับนี่เป็นรอยเดิมที่มันมากินแล้วมันก็ถ่ายมูลไว้ผมก็เอาสารตามที่บอกนะครับพ่นให้ชุ่มให้ทั่วลูกเนี่ย แล้วมันตอนนี้คือมันออกไปแล้วแล้วอีกอันนึงนะครับ เราจะไม่ให้มดมันพาเพลี้ยเนี่ยไปอยู่ตามต้นต่างๆจุดต่างๆของต้นได้ก็คือเราจะต้องมีการ โรยนะครับ โดยสารที่ใช้เราก็ยังใช้เป็นตัวเดิมนะครับเป็นสารไซเปอร์เมทรินนะครับแบบผงนะครับที่เป็นถ้า ชื่อแบรนด์ทางการค้าก็จะเป็นเคซิดอนหรือ เป็นชื่อปูแดงก็แล้วแต่มันมีหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งสารที่เป็นชื่อสามัญเนี่ยก็จะเป็นไซเพอร์เมทรินนะครับเราก็ใช้เป็นแบบนี้ครับคือ โรยที่ห่างกับ ต้นนะครับประมาณ ห้าสิบหรือสามสิบเซนติเมตรนะครับก็โรยให้ทั่ว ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมดจะไม่สามารถขึ้นไปคาบเพลี้ยคาบ เขาเรียกว่าคาบเพลี้ยไปยังจุดต่างๆได้สมาชิกถามมาอีกอันนึงนะครับว่า กำจัดมดกำจัดเพลี้ยได้นะครับแล้วจะกำจัดกระรอกยังไงก็ผมวางกรงดักไว้เป็นแบบนี้นะครับก็คือ วางเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอามันไปปล่อยจุดอื่นนะครับไกลๆสวนเราแบบ ออกไป ตำบลอื่นเนี่ยคือเอากรงไปด้วยแล้วก็ไปปล่อยที่อื่นนะครับก็ เอาไปให้มันไปออกไปไกลๆจากสวนเราก็ อันนี้คือช่วงนี้ไม่มีคนงานที่มามาตัดอ้อยก็เราต้องจัดการกำจัดด้วยวิธีแบบนี้นะครับถ้าเกิด มีคนงานมาตัดอ้อยก็คือเขาก็จะเอากรงมาดักแบบนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะเอาไปเอาไปปล่อยใส่ในกระทะนะครับแล้วก็ ใส่กะเพราลงไปด้วยนะครับอันนี้คือวิธีการกำจัดของของที่เป็นคนงานอ้อยนะครับ อันนี้ก็ มาบอกกล่าวกันนะครับว่าการกำจัด เพลี้ยแป้งนะครับที่มันอยู่ในซอกในมุมเนี่ยเราจะต้องมีการกำจัดยังไงใช้สารยังไงนะครับเพื่อที่ จะได้กำจัดได้อย่างถูกต้องเพราะว่ากำจัดเพลี้ยนะครับแล้วเราจะต้อง กำจัดมดไปด้วยนะครับดังนั้นการแก้ไขนะครับผมได้ เอาไว้ในคอมเมนต์ของวิดีโอแล้วนะครับก็สามารถที่จะอ่าน จาก รายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปทำตามนั้นนะครับ จะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ